มากิน อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันไง เหมือนมันพวกหูหมูอะ ต้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอะ
คอหมู
ไม่รู้ว่าส่วนไหนหรอก เขาต้ม เขาอาจจะเอาอะไรต้มมาได้
มันเครื่องในนะครับ นี่
ก็แปลก
อันนี้หนังภาพยนตร์นะนี่ ภาพยนตร์หนาๆ แล้วก็ไส้อ่อนหรือแก่นี่ ไส้แก่ มีแปดชั้นนะครับเนี่ย แปดชั้น
หรือว่าไส้ยาย ไส้ตา หรือไส้หลาน
แปดชั้น อันนี้ก็เครื่องนอกนะครับ อันนี้เครื่องนอก
มันเป็นมโน
อันนี้เครื่องใน
โตโนมาตำหมูป่าเป็นพูด
อันนี้ต้มเป็ด นี่ต้มเป็ด ลาบ
ถ่ายวิดีโออีกแล้ว
ลาบเป็ด คนกินเราไม่ถ่ายให้ดูนะ คนหล่อ เดี๋ยวจะหล่อกว่าคนถ่าย อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มตัวนี้ครับ นี่ คนแสบคนป่วยด้วยครับ ผักนี่เขาเรียกผักอะไรไม่รู้ อันนี้หืนๆ หน่อยครับ ไม่ใช่คนนะครับ ผัก ผักกาด อะโหล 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 นี่นะ อันนี้ก็ผักยี่หร่าเนาะ เอ๊ะ อะไรนะ
โหระพา
โหระพา โอ้ย คนสวยนะ ไม่ใช่คนลาว ไม่รู้ว่าชื่อผักอะไร เนี่ย ของแซ่บของครอบครัวนะ กินอยู่สองตัว เอ้ย สองคนนะ สองคน นี่ เรากินกับเสือ เนี่ย เสือตัวที่แปด ซื้อมาสองตัว โอ้ย สาม เราดูหน้าคนนิดนึง ไม่เห็นนะ เรากินแต่ผักเนี่ย พวกนี้เป็นควายฮะ ควาย ก็จะกิน เดี๋ยวซดน้ำก่อน
ถ่ายมันลงคลิป โดนด่าอีก
ใครด่า
ดู
คนดู ช่างมัน เราไม่ได้ลงวันนี้อะ ลงวันที่นานๆ ไว้ก็เลิกไปแล้ว
ยายแมวอะดิ
ดูนะครับ วันไหนไม่รู้เนี่ยนะครับ ไม่บอกว่าวันไหนนะ ถ่ายไว้นานแล้วนะครับ นานแล้ว บอกเลยว่านานแล้ว
แม่ธรรมดาก็ได้แล้ว
แซ่บ
ชายผู้ฝึกฝนมาพันปีกว่าจะ ได้ก้าวเข้าสู่
ลาบเป็ด ผัก ไฟไม่ดีอ่ะ แล้วถ่ายลง TikTok ครับ 3 นาที ที่จริงต้อง 10 นาที
พอแล้ว พอแล้วฮะ โอ้ ครับ
เรามาดูลาบเป็ด มันจะอร่อย ต้มแล้วก็มีแต่น้ำนะ เนื้อมันอยู่สามตอน